น้องจ๊ะ แจ็คพอตของวันนี้จ้ะ <laughs> นี่จ้ะ พี่น้องจ้าแจ็คแจ็คพอต คู่ที่สอง หนอนี่หมานขนาดพี่น้อง แม่ให้พี่น้องเบิ่งดู
ใหญ่บ่ใหญ่บ่ <laughs>
โป๊ะ โป๊ะ โป๊ะจ้ะพี่น้อง ไล่กันลงมาเลยจ้ะแหนงหน่อไม้เรา แหนงเทิงๆนี่แฮ่งใหญ่ ได้บักหลายหนึ่งจ้ะพี่น้อง อื้อหมานหลายจ้าหาหน่อไม้มื้อนี้กับแม่ ตากล้องมาหาหน่อไม้กับแม่มื้อนี้หมานหลายจ้า มีแต่แหนงใหญ่ๆเลยจ้ะ
น่ะ
เต็มคูถังเราเลยจ้ะพี่น้อง เต็มคูถังเลยหาหน่อไม้ข้างทางหน่อไม้ไผบ้านจ้ะพี่น้อง ใส่พี่น้องเบิ่งดูแม่แหนงใหญ่ๆของเรามื้อนี้ ยกขึ้นให้พี่น้องเบิ่งดูจ้าแม่
ก็ดีแล้วหยัง
สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ตากล้อง <laughs> มาหาหน่อไม้กับแม่เด้อจ้าเมื่อวานนี้มานะขี่ผ่านเห็นก็เลยว่ามื้อนี้ลองมาเบิ่ง เผื่อบ่ทันมีคนเอา ก็โชคดีจ้ายังบ่ทันมีคนเอาเลยจ้ะก็เลยว่าลองมาหาไว้เพื่อ เอาไปแกงหรือถ้าบ่ทันได้แกงก็สิได้เอาไป อั่น ทุบต้มไว้แกงยามบาเทื่ออยากหั้นนะแม่ แม่
อืมแต่แหนงแน่นอน เด็ดหักเอาแน่
แม่
สวัสดีจ้า หาแหนงหน่อไม้ไผบ้านไปแกงดอก
แม่นจ้ะนี่เด้นี่เลาหักแล้วจ้ะแหนงนี่ แต่ว่ายามนี้เป็นหน่อไม้เหี่ยวเด้อจ้า พากันเห็นอยู่หลายแหนงอยู่จ้ะนี่พี่น้องก็ว่าลองมาเสี่ยงเบิ่งเนาะขี่รถไกลเมื่อวานนี้ เด้ ยามนี้เอาจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ หาอยู่หากินคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้อง
มันก็แหนงมันใหญ่กว่านี้มันคือบ่เห็น
มีอยู่ เด้นี่แม่ นี่ เดี๋ยวเอาคันกอกองมาสองอันนี่ เราจั่งมาฮ้อนเอา จั่งมาลุ้นกันพี่น้องว่า อั่น นี่ ให้พี่น้องเบิ่งดู จั่งมาลุ้นกันเนาะว่าเราสิได้พอแกงบ่มื้อนี้ เพราะว่าขี่รถผ่านเห็นหลายแหนงอยู่จ้ะ เป็นตาได้พอแกงพออ๋ออยู่ คันกอก็เตรียมมาพร้อมอย่างดีเด้อนี่อุ้ยเดี๋ยวนี้แม่แหนงหนึ่งเนี่ย
อืมเห็นอยู่บ่ล่ะแหนงผู้
เห็นอยู่ บางทีอั่นแม่ตากล้องเลาก็สิหลงเว้ากูเว้ามึงแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าแถวบ้านเขาเจ้าเว้ากันจั่งซี้นะจ้ะเพราะว่าถ้าคนสูงอายุกว่าเราเกิดก่อนเราเพิ่นก็สิเอิ้นกูมึงจั่งซี้นะจ้ะก็ขออภัยไว้นำเด้อจ้ะเพราะว่าแถวบ้านตากล้อง อั่นเพิ่นคุยกันจั่งซี้นะจ้ะแม่อะนี่เด้สองแหนงที่เราหาว่าหั้นน่ะยามนี้เราก็กินแหนงคือเก่าล่ะจ้ะพี่น้องโอ๊ยเด้นี่ยามอุ๊ยแหนงใหญ่แท้แม่โอ้แหนงใหญ่ๆเลยจ้ะคือโชคดีแท้มื้อนี้ข้างๆกันนี่แม่น้อยๆนี่เอาโลดเพราะว่าเราสิบ่ได้มาหาอีกยามนี้อ่อนๆเลยจ้ะพี่น้อง
อิหยัง
เอาโลดส่ำนี้นี่ตัวนี้นี่เอาบ่เหี่ยวๆนี่ไปฮ้อนเอา
อืม หาก็ไปไปมัน
อะแม่มื้อนี้ตากล้องอั่นบ่ได้ออกไปนาเด้อจ้ะบ่ได้ออกไปหาแม่น้องข้าวหอมหั้นนะก็เลยมื้อนี้เป็นว่างก็เลยเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปแล้วก็เลยอั่นกลับมาเบิ่งหน่อไม้เรานี่ล่ะก็เลยคลิปนี้ก็สิเป็นตากล้องกับแม่เอ๊ยกับกับแม่เด้อจ้ะเด้แม่อยู่บักใหญ่หนึ่งน่ะเดี๋ยวข้อยสิกอเอาเอง
ใส่
เดี๋ยวเด้อ
ขอแหนงใหญ่ให้ดึงลงมา
มันสิหลงบ่เอ้าแหนงหนูคือว่ายากแท้ล่ะนอนถุงมือเลยมันนี่สิบ่ได้เดะเนี่ยนอนถุงมือเลย
ขอสูงสูงนั่นแกะแหนงใหญ่ๆเออ ดึงรากลงมาเออ เออ
มาแล้วเอาคันกอดึงเอาปกติมีแต่แม่น้องข้าวหอมเด้อจ้ะพี่น้องเป็นคนบุกเบิกไปเอาที่เดนี่ที่เราได้แล้วก็กับตัวที่มันยาวๆตากล้องไปเอา
เอาบ้องมัน
เอาคันกอนี่เอาเดี๋ยวจั่งฮ้อนเอาเดี๋ยวสองแหนงเดี๋ยวไปเอาคันกอนี่ใหม่ก่อนแป๊บหนึ่ง พี่น้องจ๋าแหนงที่เฮาก่อลงมาเนาะจ้ะ ได้แหนงเดียวเสียสองจ้ะพี่น้องหาบ่เห็น จ้าสับออกมาแล้ว สามแหนงเด้อจ้ะอยู่นี่ อุ้ยแม่อยู่นี่อีกสองแหนง
แหนงมันน้อยยายสิเอา
แหนงใหญ่เนี่ย บาดเจ็บ <laughs> บาดเจ็บเลยไว้หิวบาดนะ เสียที่ใส่แล้วบ่ที่หานี่แหนง
นอกเส้นมากกว่า
เข้าไปเดี๋ยวพี่น้อง ผลงานเฮา
เนาะ
เอาเลยแม่ พูดแหนงบางใหญ่หนึ่งจ้ะ ระวังหนามเด้อแม่ บางแหนงตากล้องก็ เอาเองเด้อจ้ะเพราะว่าแม่เพิ่นก็ตาบ่ค่อยดีเนาะ เจ็ดสิบละตาก็ฝ้าฟางหูก็บ่ค่อยดี พี่น้องจ๋าคือแหนงนี่ แม่ตากล้องเราเนี่ยตากล้องสิเอาให้เราเองเด้อ เอานะ นี่
อืม
หมานอยู่จ้ะพี่น้องมื้อนี้หมานอยู่ เข้าไปข้างในก่อนจ้ะพี่น้อง มาข้างในพี่แม่ ได้แหนงหนึ่งพี่น้องใหญ่ๆเอาไปปลายมันที่แม่มันย่านมันแข็ง โอ้ยังอ่อนๆอยู่ พี่น้อง มันสิได้พอแกงเลยเด้จ้ะ ไปลุ้นต่อพี่น้องจ้ามื้อนี้ คลิปหาหน่อไม้กับแม่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จั่งสิออกไปหาแม่น้องข้าวหอมจ้ะแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel ก่อนนี้ก็ โอ้มันเหี่ยวเบิดเว้ยพี่น้องยามนี้หน่อไม้เฮา แม่มาพี่
เราบ่หามันเหี่ยว
เราคาฮอนหน่อไม้จ้ะพี่น้อง มันเหี่ยวเอาได้อยู่บ่สองอันนี้ได้อันหนึ่งเดี๋ยวเปล่า นี่แม่ทก เห็นบ่ ทกตัวนี้เอานี่ แต่ว่าตัวตัวทางใต้นี่ นี่จ้ะพี่น้องเดี๋ยวตากล้องทก
เอามา
ทกออกมา เว้ย อาสันเจ้า บางช็อตอาจสิเบิ่งบ่ค่อยถนัดเด้อจ้ะก็คือจั่งซี้ล่ะตากล้องทกแล้วก็อันนี้กล้องไปนำ <laughs> หรือหรือลางช็อตคันเห็นตากล้องเอาหน่อไม้ก็แสดงว่า <laughs> แม่เป็นคนจับกล้องให้เด้อจ้ะเลาก็จับไป ตามประสาเลาน่ะจ้ะ เพราะว่าเลาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะ คลิปเลาก็บ่ค่อยได้เข้าปานใดจ้ะ ไปจ้ะกอทางใต้นี่จ้ะพี่น้อง พี่น้องอยู่นี่เห็นสามแหนงเด้อจ้ะตากล้องให้แม่ถือกล้องไว้ให้ แล้วซูมก็บ่เป็นเด้อจ้ะ อ๋อ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวตากล้องเอาให้เลามันเอายาก แหนงใหญ่อยู่เด้อล่ะแม่ เอ้า โอ้ได้ล่ะ ถึงมือถึงมือ ได้จ้ะพี่น้องสามแหนงอ่อนๆอยู่จ้ะ โอ้ยแหนงนี้ก็แหนงใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ฟังแต่เสียง ได้หลายแล้วเด้อจ้ะอุ้ยแม่อีเด้นี่แหนงหนึ่งนี่แม่แหงใหญ่นี่แม่จะย่างเข้ามาได้อยู่บ่นี่ พี่ทางพี่เห็นบ่เนี่ย เพิ่นแนมบ่เห็นเด้อจ้ะพี่น้อง
อืม อืม
พอเข้ามาได้อยู่ดอก
โอเค
<laughs> เขาบ่เห็นแหนงนี่กูเห็นทั้งเทิง <laughs> เห็นแหนงเทิง
โอ้
หรือว่า เดี๋ยวค่อยดึงเอาก็ได้จ้ะ
จับไปก่อน
เดี๋ยวแหนงนี่
แค่นี้ผมบ่เห็นเนาะมึง
เออเพิ่นบ่เห็นเด้เมื่อกี้น่ะจ้ะ ตัวหนึ่งมันเหี่ยวเกินไปโอ้ยแม่
ก็อยากได้แหนงใหญ่ๆ
อีกแหนงหนึ่งเห็นแล้วจ้ะพี่น้อง อยู่ทางหลังสั่นให้ดูนะ นี่ พี่น้องจ๋า มีมีหน่อไม้ไหลนำเลยจ้ะ โกะ โกะโชคดีได้สามแหนงเด้แม่แหนงหนึ่ง แหนงน้อยเหนียวเลยหน่อไม้ไหลอ่อนๆนี่ กำลังฮ้อนมาอยู่จ้ะ แต่ว่าหน่อไม้หยังเราก็เอาเบิดจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันแกงใส่กันได้เบิด แต่เราบ่ทันแกงมื้อนี้ดอกเนาะแม่ เพราะว่ามีกับข้าวอยู่ แต่ว่าสะออนน่ะนะจ้ะ ขี่รถผ่านเห็น เห็นเมื่อวานย้านเขาเจ้ามาเอาก่อนก็เลยฟ้าวกันมามื้อนี้ ข้าวน้ำผู้ลางคนก็แล้วแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง พวกใดหล้าแหน่ก็ยังมีอยู่จ้ะ อันนี้ก็คือเขาเจ้าเขาเจ้าก็ตากไว้แล้วจ้ะ ย่างต่อไปจ้ะไปหาอีกสองกอก็เมือแล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นทางไปไปนาคือเก่าเด้อจ้ะ ทางไปนา ตากล้องกับแม่น้องข้าวหอมนั่นล่ะจ้ะ ที่ตากล้องเคยไปหาแม่น้องข้าวหอมเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งคุเทื่อน่ะจ้ะพี่น้อง ย่างๆไวๆกำลังฮ้อนหน่อไม้มานำทางอยู่จ้ะพี่น้อง อู้ พี่น้อง ตากล้องกำลังสิว่ามาลุ้นกอนี่ว่าสิหมานบ่แหนงบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เบิ่งซอยกันแหน่จ้ะ แม่ย่างบ่ทันฮอดเด้อจ้ะ ตากล้องมาสำรวจเบิ่งก่อน มาเซอร์เวย์ก่อนนะจ้ะ มีอยู่แหนงสองจ้ะ หั้นบ่ค่อยใหญ่ปานใด แล้วก็เมื่อวานนี้เห็นอยู่ข้างนอกอยู่จ้ะพี่น้อง เห็นอยู่ฝั่งข้างทางอยู่แหนงหนึ่งนี่จ้ะพี่น้องแหนงบักใหญ่หนึ่งจ้ะ เดี๋ยวถามแม่มาซะก่อนให้เลามาหักเอาจ้ะพี่น้อง
ไปนะ
เอาโลดแหนงน้อยๆนี่ยามนี้ยามมันอึดเนาะ เดี๋ยวนี้แหนงหนึ่ง เดี๋ยวแหนงสามนี่แม่ เราแนมบ่เห็นเด้อจ้ะลางเทื่อ เดี๋ยวแหนงสี่อยู่ข้างล่างนี่เห็นบ่
ใช่
เดี๋ยวค่อยเอาเองก็ได้ค่ะ ให้ตากล้องเอาเองเนาะจ้ะแม่ แม่เพิ่นแนมบ่เห็นจ้ะ แล้วมันมีมดนำย้านมดกัดเลา แม่เอานอนเลย แม่ เดี๋ยวสิพาไปเอาแหนงใหญ่อยู่ทางใต้ ทางพี่มา แม่แหนงใหญ่อยู่ทางใต้นี่มา นี่จ้ะแหนงใหญ่ๆแหนงนี้กองลงมาเลย เดี๋ยวอีกแหนงหนึ่งตากล้องไปเอาเอง เราแนมบ่เห็นจ้ะ กล้องก็รู้สึกเป็นทรายไปทั่วนำเด้อจ้ะมื้อนี้ เพราะว่ามือหนึ่งก็ถือคันกอ <laughs> มือหนึ่งก็ถือกล้อง ลางเทื่อก็หักหน่อไม้ช่วยแม่กล้องก็เลยบ่ค่อยเป็นใจปานใดเนาะจ้ะ ได้พอแกงเลยเด้อจ้ะพี่น้อง พู้นน่ะหน่อไม้เรา พี่น้องจ๋าเจอแจ็คพอตเด้อจ้ะขอเพิ่นเมื่อกี้นะ เดี๋ยวตากล้องสิให้เบิ่งคิดว่าแม่เลาเอาบ่ได้เจ้าเอาบ่ได้แม่นบ่แม่น้องจ๋าแจ็คพอตของวันนี้จ้ะ <laughs> นี่จ้ะยายเอาบ่ได้จ้ะตากล้องเลยเขาไปเอาเองพี่น้องจ๋าแจ็คแจ็คพอตคู่ที่สองหน่อนี่หมานขนาดพี่น้องแม่ให้พี่น้องเบิ่งดู
ใหญ่บ่ใหญ่บ่ <laughs>
เอาใส่คุเลยบ่เทื่อนี้แม่ใส่คุเฮาเลยพี่น้องไปอีกสามสี่แหนงอยู่พี่พี่น้องเดี๋ยวให้เดี๋ยวเรามาคันจังลบมาคันก่อเฮาแล้วกันโป๊ะโป๊ะโป๊ะจ้ะพี่น้องไล่กันลงมาเลยจ้ะแหนงหน่อไม้เฮายังเทิงบ่เอาก็สร้างเนาะจ้ะเอาอยู่บ่
มันมันบ่มันบ่ทันใหญ่อืมบ่เอาลงเทื่อมันเราก็บ่ได้มาหาอีกเด้
เดี๋ยวนี้แหนงหนึ่งนี่แม่หักเลยแม่แหนงอ่อนๆแหนงเทิงๆนี่แฮ่งใหญ่โอ้ได้บักหลายหนึ่งจ้ะพี่น้อง
หูมา
เต็มกำมือแหนงหนึ่งอยู่ทางหลังเราบ่เห็นนะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่เอาใส่ถังเฮาเมื่อแล้วจ้ะพี่น้องพอแล้วมื้อนี้ได้หลายแล้วจ้ะเดี๋ยวจั่งออกไปข้างนอกไปสรุปผลงานกันจ้ะพี่น้องขอบคุณเพิ่นว่าหั้นจ้ะที่เพิ่นให้มาหาอยู่เถียงนาเพิ่นจ้ะพี่น้องแต่ว่าบ้านเราที่จริงบ่ขอก็ได้เด้อจ้ะแต่ว่าความเกรงใจเนาะก็สมัย
อ้าวอยู่ไสรถเรา
รถอยู่พู้นสมัยมันนำจ้ะแต่กี้นั่นอ่าบ่ขอก็เอาได้สมัยนี้เราก็ต้องขอแหน่ล่ะจ้ะเพราะว่าอ่าความเป็นจริงมันก็บ่แม่นของเราเนาะถึงสิเป็นข้างทางก็มีเจ้าของจ้ะพี่น้องก็ต้องขอ เดี๋ยวพากันย่างไปหารถแล้วจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า
เลือกข้าวหอน
แม่เลาเมื่อยเลาย่างบ่ไหว รถจอดอยู่พู้นเดี๋ยวให้เลานั่งท่าอยู่นี่ เดี๋ยวตากล้องสิไปเอารถก็เลยสิขอตัวเก็บ อ่า บรรยากาศหาหน่อไม้กับแม่ไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะก็สิ อั่น ลาคลิปไปส่ำนี้ล่ะ แต่ว่าเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งผลงานของเราอีกทีหนึ่งแม่ ได้หลายเกินคาดเดะจ้ะพี่น้อง
อืม
หน่อไม้หน้าแล้งแม่หยิบหน่อใหญ่ใหญ่มาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ หน่อใหญ่ใหญ่ได้หลายหน่ออยู่เดะ ได้หลายหน่ออยู่จ้ะหยิบออกมาหลายหลายแหนงให้เพิ่นเบิ่งดู
พอแกงอยู่ดอก
พู้นล่ะจ้ะ จ้ะแหนงใหญ่ใหญ่ แหนงใหญ่ใหญ่ นะจ้ะ เต็มคุเลยเลยจ้ะพี่น้อง ตากล้องกับแม่ก็ขอตัวไป เมือเรือนก่อนเด้อจ้ะพี่น้องเนาะตากล้องก็บ่ทันได้กินข้าวเนาะก็ฝากช่อง Nhongpong Channel อ่า ช่อง Nhongpong Channel เนาะจ้ะ ช่องแม่น้องข้าวหอมกับตากล้องนั่นล่ะจ้ะ เพราะว่าตากล้องกับแม่น้องข้าวหอมจั่งสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้ะฝากกดไลก์กดแชร์ แล้วก็ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ะอาจสิเว้าเป็นขัดๆทรงเมื่อยๆแหน่ว่าตากล้องหิวข้าวแล้วจ้ะก็เลยเป็นสิล้าๆแหน่ก็เลยสิขอตัวเมือก่อนเนาะแม่เนาะ
ไปเอารถหน่อยไปเอารถมา
แม่ พู้นน่ะ อ่าแม่ไล่ไปเอารถแล้วจ้ะ ลาพี่น้องไปแม่อะบอกพี่น้องซะซั้นลาเพิ่นซะซั้นพากันเมื่อยล่ะ แม่
เมื่อก็เด้อเมื่อยหลาย
จ้ะพี่น้อง ผลงานเรา ช่วง เกี่ยวข้าวแล้วเนาะจ้ะปลายปลายเกี่ยวข้าวซะเพราะว่าสิแล้วเบิดซุคนแล้วจ้ะ